สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้นะครับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ มาพบกันในเรื่องของ การแสดงอัลกอริทึม นะครับ โดยใช้ผังงานนะครับ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่อง โครงสร้างทั้งสองแบบนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้เพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอน นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ คำอธิบาย ลักษณะต่างๆนะครับ นักเรียนใช้คู่มือนะครับที่โรงเรียนแจกไปให้แล้วนะครับ ประกอบการเรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ นักเรียนจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ และจำสัญลักษณ์ได้นะครับ พร้อมแล้ว วันนี้ครูมี คลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนได้ ลองศึกษา ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับที่ มีการแสดงโครงสร้างทั้งสองแบบนะครับ ทั้งแบบเรียงลำดับ และแบบทางเลือก นะครับ ก็ให้นักเรียนได้ลอง ใช้ความสามารถของตนเองนะครับ ในการทำใบงานนะครับ นักเรียนลองหาคำนะครับ เข้าไปเติมในช่อง ที่คุณครูได้แจกไปแล้วนะครับ และ อย่าลืมนะครับ คลิปวิดีโอบางอย่างนะครับ อยู่ใน YouTube อยู่ใน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรานะครับ หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกัน ครั้งหน้าครับ อย่าลืมนะครับ ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆ สวัสดีครับ